ครับหลังจากที่เรา เจอโจรสลัด จะมา เอาเงินเอาสมบัติจากเราแล้วก็ได้กัปตันคนใหม่มาช่วย ก็มีภารกิจให้เราไปทำ quest ที่ ให้เราได้ fame 4,000 fame ด้านผจญภัยนะครับ ผมทำสำเร็จแล้วก็ดำเนินเรื่องต่อมาที่ เมืองเนเปิลเพื่อหาศาสตราจารย์จูเลียโน่ครับ ขึ้น quest ใหม่เลย ฮะ ปลาแฟนตาซีเหรอ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ ยินดีต้อนรับ ฉันมี quest ใหม่ ให้เจ้าทำฮิฮิฮิ เขาว่ากันว่ามีปลาประหลาด ที่ถูกจับได้ใกล้กับเกาะใหญ่ๆ เรียกว่าเกาะมาดากัสการ์ที่แอฟริกานะ อย่าบอกว่าเป็นปลาซีรันคาร์นะครับ <laughs> เออฉัน ก็เลย อยากสนับสนุนนะ พวกเราต้องการ ชื่อของปลา ก็อยากให้ เรียกมันว่าเป็น ปลาแฟนตาซีไปก่อนนะตอนเนี้ย โอ้ดังนั้นคุณอยากให้เราไปสำรวจ เรื่องปลาแฟนตาซีนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้ว ฉันเห็นเจ้า กำลัง ว่างๆอยู่นี่นะ ฮ่าฮ่าฮิฮิ น้องก็ฮิฮิตามด้วย ฮิฉันก็ คอยคุณอยู่เหมือนกันนะครับท่านศาสตราจารย์ อี ศาสตราจารย์นี่อีตลอดเลย เทอริโนว่า เราก็ ไม่ สามารถจะใช้ ไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้นะ โอ้ คุณอาจจะรู้เรื่องนี้เรียบร้อยแล้วแต่ว่า ทางด้านชายฝั่งของแอฟริกามันเป็น ส่วนที่ มีพายุบ่อยครั้งนะ ฉันก็ไม่อยากให้เจ้าได้รับ อันตราย จากความฝันของฉันโดย ต้องเรือถูกจมไปอ่ะ ดังนั้นรับนี่ไปให้เจ้าไป อ้าวอะไรเนี่ยหนึ่งอันเลย โอ้ขอบคุณค่ะน่าจะเป็นอุปกรณ์ช่วยป้องกันพายุ โอเค เราต้องมุ่งหน้าไป ทอแมนซีนาคือเป็นเกาะ ตรงมาดากัสการ์เป็นเมืองท่าตรงนั้นนะครับ เรามาถึงเมือง ทอมาซีนาเป็นหมู่เกาะมาดากัสการ์นะครับ ก็ไปที่โรงแรมแล้วถาม จากทางโรงแรมตอนแรกเขาไม่เข้าใจว่าปลาแฟนตาซีคือปลาอะไร ซึ่ง สรุปว่า ทางคนที่นี่เขาไม่เรียกปลาแฟนตาซีนะ เขาว่าเป็นปลาไร้ประโยชน์เพราะว่าเนื้อมันไม่อร่อยเลย กินไม่ได้ ทีนี้ โทริโน่ก็บอกว่า professor เขาตั้งชื่อให้เป็นปลาแฟนตาซีก็จริงแต่คนที่นี่เขา เข้าใจว่า ปลานี่เป็นปลาไร้ประโยชน์นะ ซึ่งเขาก็แนะนำว่าปลาไร้ประโยชน์เนี่ย มันอยู่ออกไปทางตะวันออกของหมู่เกาะดามากัสการ์นะครับแล้วก็ เป็นที่น้ำลึก ทะเลมืดเลย เราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะถ้าออกไปตรงนั้นแล้วก็จะมีพายุมาก รุนแรงด้วย โอเคครับ ต่อไปเราก็ต้องไป ทำการตกปลาดูนะครับว่าจะได้ปลานี้หรือเปล่า ครับเรามุ่งหน้าไปตาม หมายหมุด ดูแผนที่ก่อนนะครับ หมายหมุดสีแดงนี้คือเป็นตำแหน่งที่เราต้องไปตกปลานะครับ เรามาถึงจุดหมายปลายทาง ที่จะต้องตกปลาแล้วครับ ทำการตกปลาเลย ดูซิว่าจะได้ไหม ระดับ C น่าจะอยู่นะ อุ้ย ปลายักษ์อย่างเงี้ย จับไม่ได้แน่นอน เป็นปลายักษ์ โอเค ผมต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่อะครับ เอาเป็นระดับซุปเปอร์เลยอะ มาปลายักษ์ก็ปลายักษ์มา ปลายักษ์จริงด้วย โอ้ โอ้ ไม่ได้ ยากยาก มาใหม่นะครับลองดู ลุ้นกัน เอ้า โอ้ พลาดไปเลย เควสนี้ยากที่สุดแล้วผมว่านะ ว่า ตบปลาต้องมีจังหวะด้วย เอ้า ไม่ได้เลย สุดยอดยากเลย เดี๋ยว ถ้าเผื่อเรานั้นหน่อย เติมอันนี้ลงไปด้วยเอาเติมนี้ด้วยอ่ะ ไอ้ยะ ใช้แบบ B ไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ลองดูแล้ว โอเคเราเล่นระดับ A ดู ได้แล้วครับ ได้แล้ว ซีลันคาร์ดซุปเปอร์ โอ้ สุดยอด น้ำตาจะไหล <laughs> โอเคครับ สำเร็จภารกิจแล้ว นี่คือส่วนที่ยากที่สุดที่ผม อยากจะบอกว่า ถ้าคนตกปลาไม่ค่อยได้เนี่ย ผม ไม่ใช่เป็นคนตกปลาเก่งนะ โอ้ เราทำได้แล้วโอเคครับ สำเร็จภารกิจแล้ว หลังจากตกปลาซีลันคาร์ดได้ น้อง Miranda ก็ว่า ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นหรือยังโทริโน่ ฉันตกมันได้แล้ว <laughs> โอ้โทริโน่ว่า โอ้ ไม่นะ ฉันต้องทำความสะอาด เรืออีกแล้ว จนกระทั่งเราต้องกลับ <laughs> ทำงานโทริโน่ ทำความสะอาด เดินหน้าต่อไปโทริโน่ <laughs> หยุดพูดเลย โอเค เรามุ่งหน้ากลับไปหาศาสตราจารย์จูริโน่ที่เมืองเนเปิลครับ